สวัสดีครับทุกคนและตอนนี้มาอยู่ในเกม Guardian Tales นะครับผม วันนี้ collab ฟรีเลนได้เข้าเกม Guardian Tales ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในตู้ที่ part แรก ใน part แรกนะครับ จะเป็นตัวของฟรีเรนนั่นเองนะครับ part 2เหมือนจะเป็นเฟรุนมั้งนะ ส่วนสตาร์คแจกฟรีทุกเกม เรื่อยไป ไปลองกันหน่อยดีกว่า
油断しないようにね。
โอ้ยเสียงดัง
ふん。ふん。
เสียงดังอย่างเลย
やるじゃん。へえ、
ประมาณนี้น่าจะได้
やるじゃん。
โหโซทักรัวๆโอ้โคตรมัน
ボルザンベル。
โหมันว่ะ
ゾルトラーク。
อยากได้แหละ
ゾルトラーク。
โซรุทรักโซรุทรักรัวๆจะได้ไหมเนี่ย
ゾルトラーク。
เลิกเล่นไปนานมากเลยนะครับ กลับมาไม่ทันด้วยฟาร์มไม่ทัน จะให้กันหรือเปล่าเนี่ย มีแค่เนี้ย เฟรุนช่างมันก็ได้ <laughs> ช่างน้องก็ได้ไม่ค่อยอยากได้อะไรอยากได้ฟรีเรนมากกว่า ไปเลยดีกว่าครับ มีประมาณ 23,000 กับ 17 รีโมท ขอให้ออกเร็วๆแล้วกันนะ ขอร้องละ โดนโซทากัดหน้าไปแล้วไง โหย เหลืองเต็มที่ ไม่มาเลยเหรอ ไม่มีให้ลุ้นเลยเหรอ สักหน่อยเหอะ กล่องขาวสักหน่อยเถอะ แม่งเอ๋ย เจ็บหนักมาก เทียโลดิ เทียโลมันจะเพิ่มโอกาสเปล่าวะ ไม่รู้แล้วกัน ไปก่อน ไอเรารู้ว่ากล่องแปลงร่างมาแบบไม่มีลายแบบนั้นแหละ บ้าเอ๋ย แอบดีใจนะเมื่อกี้ กล่องไม่มีลาย เนี่ย กล่องเนี้ย ถ้าเปิด10ไม่มีลายนี่เฮได้เลยนะ สีขาวแน่นอน ฮึบ ขาวสักหน่อยเถอะ นะจานขอร้อง นะจาน เท่าไหร่ละ ดีโบอีก3อัน มีหวังไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีหวัง โอ้โห กล่องเหลือง ไม่ได้วะ ฟรีเรนขอเถอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าหลุด rate นะขอร้องอย่าหลุด rate นะ อย่าหลุด rate นะ เฮ้ย อย่าหลุด rate นะ ฟรีเรนอยู่ไหนเงาฟรีเรนอยู่ไหน เฮ้ยฟรีเรน Twin Tail ทางซ้ายสุด เย้ ได้ว่ะ ได้ว่ะทุกคน แต่ว่าอาวุธนี่ดิ อย่างเศร้าเลยว่ะโลเดียวแม่งก็มาว่ะโอ้ my shit ไมเลดมันแลก โอ้โห200เลยเหรอ ไม้เท้า มันรวมได้ไหมเนี่ยกับตู้เฟรุนอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะดิ ถ้าเปิดได้นี้แล้วก็ไปแลกตัวเฟรุนแต่ว่าไม่น่าจะพอมันกี่โลวะ ไปไม้เท้าขอ ไอ้ นึกว่าจะมันเดียวออกเว้ย ดูจะเซอร์ไพรส์มันเดียวออกอย่างเงี้ย สเต็ม ไม่ออกเว้ย ไม่เงย ต้องมาลุ้นอาวุธอีกเว้ย ไอ้ชี หมดหวังวะ collab ก่อนแม่งดวงดีมากเลยเว้ยเปิดไม่เปิดน้อยมากไอ้รอบก่อนอะของอะไรแล้ววะสลามมั้งหรือเปล่าไม่รู้ดวงดี ช่วยดวงดีได้เหรอสแตมอย่าหลุดนะมึง อย่าหลุดนะครับจานขอร้องอย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ ไอ้เหี้ย ความเสียใจกูเสียใจมาก อาวุธนี่แม่งหลุดยับหมาโอ้ย อีกามีแล้ว บ้าเอ้ยแม่งดวงซวยจัดเลยว่ะ หลุดเลทโธ่แม่งเอ้ยอาวุธ ไม่มีให้ลุ้นเลยว่ะโอ้ ต้องไปฟาร์มพริกแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่รู้ฟาร์มทันหรือเปล่าแม่งเนื้อเรื่องโคตรยากเลย โอ้เศร้าละ ไม้เท้าไม่ออก ฟรีเรนปลอม ไป1โรยังมีหวังทุกคนแบบเมื่อกี้ไง ตัวละครยังออกเลย แม่งเอ้ย กล่องทอง โอ้ถ้าไม่หลุดนะ เซ็งเลยว่ะ เศร้าเลยว่ะ อีกข่าวได้ไหมอีกข่าวได้ไหมให้ลุ้นหน่อยได้ไหม40,000การันตีใช่ปะวันนี้20,000มันได้100พอดี หาจากไหนวะ โอ้หมดแล้ว ไข่อีก100ไม้เท้า เฟรุนไม่รู้จะเอาหรือเปล่า แต่ขอฟรีเรนก่อนนะครับไม้เท้าอดโอ้โหแม่งเลยทำไมวะไม่เข้าใจเลยอะความเสียใจจริงๆด้วย โอ้ไปรีดไถเพชรในนี้ก่อนดิ กาแฟ50ล้นอีกแล้วขี้เกียจเดี๋ยวไปสคริปต์เอาแล้วกัน ไอ้ reset ดวงแป๊บนึง โอ้โหขายแพ็คเลย จริงๆมาเติมพาร์ทได้อยู่แต่ไม่อยากเติมไง ผมสายฟรีไป600อ่ะแพงเอาทำอย่างอื่นดีกว่า600 บาท โอ้ให้ออกเถอะนะไม้เท้า นะอีก3โลนะขอร้องนะออกเถอะ นะครับ แบบกล่องแปลงร่างสักครั้งไม่ได้หรอ ไอ้เชี่ย แม่งเอ้ยหมดหวัง ฟาร์มแบบซึมๆอีกแล้ว ความหวังสุดท้ายหมดแล้วไปแล้วกล่องนี้ หมด เศร้าอ่ะทุกคน <laughs> มันไม่น่าหลุดเลทเลยถ้าไม่หลุดเลทที่สวยเลยว่าสองมือนะ
暇でしたらあっちです。
โลเลนนี้คือดวงไม่ค่อยมีต้องเปลี่ยนรูป เปลี่ยนยังไงวะ อ๋ออันนี้เคลื่อนย้ายเดี๋ยวนะ เปลี่ยนยังไงอะ ฟรีเรน เปลี่ยนยังไงวะ หาตัวไม่เจอดิสีม่วงใช่ไหม นี่ไงเจอละ แล้วรูปนี้เปลี่ยนยังไงวะ เปลี่ยนไม่เป็นนะดิ ช่างมาแล้วกันครับ <laughs> เอาละครับจบกันไปแล้วกับการเปิดกาชาหาฟรีเรนนะครับซึ่งความเสียใจจริงๆก็ปิดท้ายไปเลย แม่งหลุดเลทไอ้เว้ย โอ้โหเศร้าเลยอ่ะ นี่ครับถ้าใคร เติมนะครับมันเนี่ยครับแพ็คไม่ใช่ดิ part 600ครับมันจะได้ไม้เท้าเลยนะ ได้อาวุธมาเลยนะครับโอเคครับก็ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับบ๊ายบายครับผมเจอกันนะไปละ